อย่างนี้ต้องบอกว่า ชื่ออะไรอยากรู้จักจังเลยอ่ะ <laughs> ครับผมก็วันนี้มีหนึ่งเพลงมาฝากกัน จากละครเรื่องอยากอยู่ตะวันไว้ที่ปลายฟ้านะครับผมถ้าใครร้องได้นะก็อยากให้ช่วยกันร้องตามด้วยถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรส่งใจมาเชียร์เราก็พอแล้วนะแค่นี้ก็ปลื้มแล้วครับผมหัวใจกั้นฟ้าครับ ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะไม่มีลบไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจดวงนี้ที่มืดตา รักแท้ที่เกิดในใจหมดวันนี้ไปคงเป็นแค่ฝัน มีใครจะหยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกั้นฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์แล้วเวลา คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้าทำไม ไม่ขอได้ไหมแค่ขอเวลาที่มันหมดไปอย่าเพิ่งลับไป โบกมือให้หน่อยได้ไหม โอเค ขอบคุณครับเอาฝั่งนี้ด้วยนะฮะ รู้ไหมที่ฉันเลือนลางเมื่อความอ้างว้างมันคลุมหัวใจถึงรักกันมาเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดตะวันให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่มีจะเลือนลบหายมองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกั้นฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไปหยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลา คงหยุดเคลื่อนไหวไม่กล้าทำไมไม่ขอได้ไหมแค่ขอเวลา ได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่ปวดร้าว อยากจะเอาหัวใจไปกั้นฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจากนี้รันและเวลา ต้องหยุดเคลื่อนไหวไม่ว่าตอนไหน ที่ขอ ไปขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะฮะ
แหมโอ้โห
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตัวจริงนี่น่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ เรายืนใกล้เดอะสตาร์
ขอบคุณครับ อ่า
กลัวพี่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวครับผม
เรายืนใกล้เดอะสตาร์เนี่ยเราจะได้เป็นสตาร์ด้วยไหมคะเนี่ยเออ
ครับ อ่า
สงสัยคงต้องรอชาติหน้าแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ชาตินี้เลยฮะชาตินี้เลยฮะ
เสียง เสียงน้องดิวนะคะ นอกจากไพเราะแล้วพี่ฟังนี่มันคุ้นหูในวิทยุด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อครับผมก็ได้ก็ได้วิทยุนี่แหละครับช่วยเปิดให้ผมบ่อยมากเลยต้องขอขอบคุณมากจริงๆนะ
อ๋อ
ค่
ครับ
นั่นสิผูกพันกับวิทยุมานานแล้วหรือยังเอ่ย
ะ
ก็ฟังตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม
โอ้โห
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ดิวคิดว่าเสน่ห์ของวิทยุคืออะไรคะ
คิดว่าอะไรครับเป็นเป็นการกระจายข่าวสารเป็นเป็นตัวกลางในการถ่ายทอดสิ่งต่างๆสู่ประชาชนครับไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงไม่ว่าจะเป็นข่าวสารต่างๆที่สำคัญคือเป็นตัวกลางในถ่ายในการถ่ายทอดความสุขให้ทุกๆคนด้วยครับ
ค่ะ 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 อ๋อ
ใช่
ใช่
ค่ะ
แล้วนะคะก็เห็นด้วยนะคะกับน้องดิวนะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะขอเสียงปรบมือให้ดิวเดอะสตาร์ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วตอนแรกที่เคยเกริ่นไปนะคะว่า
ค่ะ
นักร้องอีกหนึ่งท่านที่เป็นหนุ่มสุดหล่อ